พระบูชาหลวงปู่ทิม เนื้อเทียนชัย พระบูชาหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง พระเกจิผู้เปี่ยมเมตตา สมถะเรียบง่าย ฉันอาหารมังสวิรัติวันละมื้อเดียว ตลอดชีวิตของท่านคือการปฏิบัติธรรมและสั่งสมบุญญาบารมี พระบูชาขนาดบูชา เนื้อเทียนชัย สร้างน้อย หายาก เนื้อเทียนชัยเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพิธีกรรมชั้นสูง ผ่านการปลุกเสกเข้มขลัง โดยหลวงปู่ทิมเอง ใต้ฐานองค์พระบรรจุผงพรายกุมาร หรือพระเครื่องที่หลวงปู่สร้างไว้ ถือเป็นการรวมพุทธคุณอย่างลึกซึ้งในองค์เดียว การจัดสร้างโดยคณะศิษย์ของท่าน เพื่อร่วมบุญสร้างโบสถ์ ยกช่อฟ้า และวิสุงคามเสมา โดยมีหลวงปู่ทิมเป็นประธานในพิธี พระบูชาหลวงปู่ทิม เนื้อเทียนชัย ไม่ใช่แค่ของสะสม แต่คือพลังแห่งศรัทธาและปาฏิหาริย์ที่หลายคนยืนยันว่าช่วยเสริมชีวิตให้ร่มเย็น เจริญรุ่งเรือง